อ่ะสวัสดีนะครับผม <laughs> อยู่กับพี่สันคนโคกรถไถทองคำนะครับ ก็วันนี้จะเอาตัวแรงมาอัพร้อยห้านะครับ จะเริ่มต้นยังไงเนี่ยพี่สมคิด
คว้านางก่อนเลย
คันแรกนี่คือคว้านอ่างเลยใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้ล้างก่อนเหรอ
ล้างเลยครับ
<laughs> โอ้พี่เอก็มา นึกว่าแต่เงาผมนะเนี่ย <laughs> นี่นะครับพี่สันก็ไปจัดมาแล้วฮอข้อ ตัวนี้สามพันแปด
ขอถุง ขอถุง
ครับอันนี้เจเอามาแต่วัดอะไรก็ไม่รู้อะอ่ะคนละใบ
ขอถุง
ข้อสามพันแปดปอกอ่า
ไปถ่ายคลิป
ปอกสองพันสองนะครับชุดนี้โดนไปหกพันกว่านะครับ ก็ปะเก็นของแท้นะครับ ปะเก็นร้อยห้าสิบห้า อ้าวแล้วทำไมมัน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 ไม่เท่ากันเลยปะเก็นร้อยสี่สิบกับร้อยห้าสิบเนี่ย
รูในไม่เท่า
อ๋อ
รูใน มันตุงโต๊ะอ่ะ
อ๋อไอตรงไอตรงลิไอลูมิเนียมอะไรนะ
ไอ้ต้องขอบเหล็กกันนะ
ขอบเหล็กกันนะกระชาบนะครับร้อยยี่สิบบาท จะเอาอีกเหรอ เดี๋ยวเราสะพายคนละถุง อะไรนะอะไรนะ
ไม่ใส่ไปถ่ายคลิป
ไว้ใส่ถ่ายคลิป
มันเหมือนย่ำพระดี
โอ้โห
ผมชอบ
พี่สันชอบ คันแรกก็ อ่า ควานเนาะ อันนี้ก็ไปวิ่งดูแล้วเหมือนกับว่ามันมันจะหลวมนะครับ ก็เลยอัพไปเลยนะครับ อ่าข้อก็จะขายนะครับใครจะเอาไปอัพร้อยสี่สิบก็ ทักหาพี่สันได้นะครับขายผมขายสองพันห้านะเพราะว่าซื้อใหม่มัน เกือบเกือบสี่พันเลยนะครับสามพันแปดนะครับ สองพันห้าเนาะก็ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเอา เอาร้อยสิบมาอัพร้อยข้อร้อยสิบกับร้อยสี่สิบนี่อันเดียวกันปะ ไม่เท่ากันใช่ปะอ๋อ
ทำกลางคืนไม่ได้แล้วนะ
ทำกลางคืนไม่ได้แล้วใช่ไหม
ทำกลางคืนไม่ได้เมื่อคืน
เพราะว่าโดนสายรายงานมา
สายไว้ของว่า เรื่องนี้ต้องถึงคู่อังคณา
<laughs> ถึงควงคณาเลยเหรอ <laughs> ก็ถ้าเกิดว่าใครจะเอาร้อยสิบมาอัพร้อยสี่สิบก็ซื้อแค่ ข้อกับปอกมาแค่นี้ใช่ไหม เพราะว่าเป็นฝาไดเรกก้านด้วยเหรอ
ครับ
ก้านกี่ร้อยอะก้านเนี่ย
การพันกว่าพันเจ็ดนู่นว่ะ
โอ้เอาเรื่องเหมือนกันนี่วะ
การเทอะ
โอ้ก้านอีกพันเจ็ดนะครับผม อ่ะยังไงก็ทักมาหาพี่สันนะครับ คอยดูอันนี้ตัวแรงของใครเนี่ย
ธนาทิพย์จตุมาศ
ที่ว่าเราไปนั่นเหรอหรือคนละคัน
ชื่ออะไรชื่ออะไรนะ เจมส์เสียเจมส์นะครับ
ธนาทิพย์เหรอ
ธนาทิพย์ที่มีโดนฉีดยาข้าวน่ะนี่ผมโปรโมทให้เลยเป็นไง
ที่ไป ที่ไปคอมเมนต์ในคอมเมนต์พี่สันบ่อยๆเปล่าเนาะชื่อธนาทิพย์ในคนละ
ธนาทิพย์จตุมาศ
อืมหรือว่าคนละธนาทิพย์ก็ไม่รู้นะเขามาทำอะไรอ่ะ
หรือว่า มา
อ๋อ อ๋อ
มาเคาะปะผุตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย
แตกหมดแล้ว
นี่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  น่าจะมาทำ
อ่า
เคาะปะผุ
นี่นะครับเคาะปะผุ
ลองลอย
มาทำสีนะครับรับทำสีด้วยอ่ะ <laughs> ตอนนี้ถังพลาสติกนะครับ
โอ้ร่อนออกมาเป็นเกล็ด
ถอดน้ำถ่ายน้ำมันเครื่องโอ้โห
รถจะมีควันดำไงก็ดำ
อืม
ครับ
น้ำมันเครื่องดำมาก
ขับอย่างนี้ขั้นนู้นนะ สี่วันยังไม่ดำเลยน้ำมันเครื่อง
อืม
ท่าไหน
นั่นน่ะดึงมาขาวเจ้าอีกขนาดน่ะ
อ๋อ
ชักยาวก่อนนี่มันเป็นไง
ชักสั้นไหนจะเอาแคมตัวไหนใส่ก่อน
ก็นี่แหละตัวนี้แหละ
เอาแคมแคมเส้นที่สองหรือเส้นแรก
เป็นนี้เลย
อ๋อแคมเส้นนี้นะครับใส่ก่อนเลย โอเค ถอดน็อตออกนะครับ น็อตตอนนี้เหลือกี่ตัวน็อตฝาข้างเนี่ย
หายไปตัว
หายไปตัวหนึ่ง โอเค
ใครไปดูคลิปให้มาให้ตัวได้นิดนิด
เปิดฝาออกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยยังบุตร
ดี
ยังดีอยู่ใช่ไหม
ปกติ
บาดมือแป๊ดเอาบาดเลย <laughs>
บาดมืออีก
พอดีที่เลือดผ่านเลย
อืม
มันเอาเนี่ยนางเอามือบี้ไว้
อ่ะฝาสูบออกนะครับ
โอ้โหวาวใหญ่เกินหรือเปล่าวะ
ดูผลงาน ผลงานก็หลุมหลุมสักนิดนะครับ
สวัสดีนะครับผม ใครยังสวัสดีคนใน YouTube แล้วก็นะครับ
เป็นไงวาล์วมันใหญ่เหรอ ฮะ
เดี๋ยว
จะไปทำวาล์ว
โอ้
ใหญ่จังวะ
เล็กเหรอ
โห
โอ้
นี่นะครับ
ใหญ่มาก
งามจ้ำ
อ่ะหนึ่งลูกออกมาแล้ว
มันหลวมจนขนาดดันพุ่งออกมาเลยเนี่ย
การคด
เออ
คนเลยป่ะ
คดสิ
อืม
ลอยอะไรเนี่ย
<laughs> รอยอะไรรอยเจียป่ะ
อืมเกียร์ก้าน
หลบหลบหลบก้าน
หลบก้านเขามีแต่หลบวาล์วที่หลบก้าน
อืมอืม ก็มันช่วงมันนั่งไง
ไหนดูหลุมลูกสูบไปคว้านมาเนี่ย
อืม
ครับเฮ้ยหลุมไม่คว้าน
แต่คว้าน อะไรวะ
แค่นี้ยังไม่อยากจะติดแล้ว
ก็หลบวาล์ว
อืมรอยวาล์วมันชนเนี่ย
อืม
เนี่ย
ทนได้อีกรอบแคมป์รอบสอง
ต้องคว้านเผื่อไปอีกห้ามิล
เดี๋ยวจะเอาอ่างออกนะครับถังน้ำมันไม่ต้องถอดนะครับ
เอาแล้วสลักไม่มี
ไม่มีอ่ะ มีไหมสลัก
ไม่มีฮะ
ถ้าไม่มีก็ได้เดี๋ยวรอพรุ่งนี้จะเอามาให้เพราะร้านเจไม่มีอ่ะ
นี่เขาก็เขียนแค่ทีหนึ่งนะฮะ แหมจะมาใช้กันได้อยู่นั่นแหละเอาอะ
มีป่ะ สินข้อเวียง
ราคาเดียวกันหน่อย
ชัดทีร้อยห้าราคาเดียวกันอืม ต้องแกะดูหน่อย ครับนะ
ไม่ชัวร์
ครับอืม ให้ชัวร์นะเผื่อเปิดมาแล้วมีแต่ก้อนหิน <laughs> สวยเลยพี่สันเจ๊เอาอะไรมาให้ผม เหลือเหลือก้าไอ้สลักเนาะ
อ่าสลัก
สลักเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเอามาให้
เจออะไรเทียมอย่างเงี้ย
<laughs> แต่อันนี้ของแท้อยู่มั้งเนาะกล่องก็น่าจะแพ็คมาจากโรงงานเนาะ
เทก็แท้อยู่แล้ว
อ่าแท้หมดอยู่แล้วเจ๊
เป็นบางอย่าง
<laughs> ตอนนี้สามพันแปดนะครับเมื่อกี้ร้อยสี่สิบใส่ไม่ได้นะครับบอกร้อยสี่ของผมก็มีเอฟผมจะไปซื้อมาทำไมเนาะ มาดูรหัสการ หัดข้อร้อยห้ามันเป็นยังไงนะครับ เขาจะเขียนรหัสไปยังไง
อ้าวเกียวไม่มีให้อีก
อ้าวเกียวไม่มีอีกมากึ่งเกียวอีก
อืม
<laughs>
ทางไหน
ฝั่งนี้
สิบสี่
สิบสี่ เอ็กซ์ เจ็ด
เจ็ดอืม
เออ คนละอย่างกัน อันนั้นมันเขียนสิบสี่อะไรนะเมื่อกี้น่ะ
แปดนี่ไงห้าอะไรสักอย่างเมื่อกี้จำไม่ผิดเลย
อืม อืม อ่าโอเค
แม่งเนียนจริง
เนียนกิฟเลยนะเนี่ย ข้อไอไอสลักก้านเนี่ยต้องเอาสั่งบอกเขาว่ายังไงนะได้หมดเหรอ
ของของแซทีเนี่ยไม่รู้เท่ากันเปล่าไม่รู้
เหรอ
ครับบอกรุ่นมาได้หนึ่งห้าแล้วนี่
อ๋อ ก้านร้อยห้าห้า นึกว่าแต่จะมีอยู่ อ่ะโอเคเนาะ เนี่ยเหลือแค่นี้นะครับเดี๋ยวค่อยดู ไม่รู้ว่าวันไหนช่างจะว่าง
คราวนี้แหละรู้เรื่อง
<laughs> กำลัง
วิ่งหรือไม่วิ่ง
เอ่อกำลังอาจจะดีกว่าเดิมนะครับ อันนี้มันก็หลวมหมดแล้วนะครับนี่ แต่ว่าข้อข้อตัวนี้มันก็ ยังยังไม่ลายนะครับ ยังใช้ได้อยู่ ยังใสอยู่ครับยังไม่ต้องเจียใหม่นะ ใครจะเอาก็บอกเลยนะครับ ใครจะเอามาอัพ อัพร้อยสี่สิบ ลูกก็เอาไปนะครับ <laughs> ลูกก็เอาไปเลยหลบเบาแล้วเรียบร้อย อ่ะโอเคเนาะไม่มีอะไรแล้วอันนี้เปลี่ยนถังแล้วเหรอ
เนี่ย
เนี่ย
ครับ
เฉพาะถังนี่เท่าไหร่นะพัน
พันเจ็ด
พันเจ็ด
หายากก็ด้วยเลย
หายาก น่าไปใส่ ใส่ อาร์ ที บ้าง โอ้ มันจับตรงนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ สวยเหมือนกันนะทรงคล้ายๆของ อี ที นะครับ ถังนี่เขาขายไหมเนี่ย
รั่ว
โหมันรั่ว
ครับ รั่วตะเข็บด้วยเลย
ตัวนี้จะไม่ได้วิ่งให้ดูเลยใช่ไหมเนี่ยเขาจะเอาไปเองเหรอ
ต้องไปนึ่งก่อนครับมันมันไปนั่นเลยไม่ได้ไปเร่งเลยไม่ได้
หนึ่ง หนึ่งคืออะไรเอาไปรันทิ้งไว้เหรอ
ก็รันรันทิ้งไว้ก่อน
อ๋อลูกมันยังแน่นนะครับ
จะ work หรือเปล่าเราลองเปลี่ยนวิธีดูก่อน
อืมแล้วลองทำพวกหัวฉีดพวกปั๊มดู อ่ะโอเคครับผมสำหรับวิดีโอชุดนี้ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณนะครับทุกไลค์ทุกกำลังใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ